สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆ มารีวิวท่านได้ชมแล้วครับผมครั้งก่อนก็ได้รีวิวของเล่นแปลกๆนะครับแต่ว่ามันเก่านะครับ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าท่านผู้ชมนะสนใจมากนะครับ เอออยากจะซื้ออยากได้อยากซื้อที่ไหนครับ ผมไปซื้อที่ไหน ผมก็ซื้อแถวบ้านผมนะครับ ผมแต่ว่ามาซื้อเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ก็เลยหาซื้อไม่ได้แล้วครับในยุคนี้นะครับผมครั้งนี้ผมก็เลยนำเอาหุ่นของเล่นที่ยังพอมีขายในปัจจุบันนี้นะครับ ตามหน้าโรงเรียนก็มีตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทก็มีตามตลาดนัดก็มีนะครับ ก็เอามารีวิวให้ท่านได้ชมเผื่อว่าท่านสนใจอยากจะไปซื้อก็ไปหาซื้อได้เลยครับผมมันเป็นหุ่นบริดนะครับ ผมก็เป็นหุ่นตัวต่อคล้ายๆเลโก้นะครับเออแต่ว่าอันนี้นะครับเขาจะแปลกตรงที่ว่าแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมนะก่อนจะมาดูมาชมกันนะครับว่าแปลงร่างแบบไหนเล่นยังไงนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าบิสแปลงร่างเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่ตัวแรกเลยนะครับ เป็นผู้ร้ายแน่นอนหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยครับ ผมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อมา ยี่สิบ บาท จากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ จริงๆนะครับ ผมก็มาซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบ มาเลยเนี่ยฮะนะแต่ว่าก็ซื้อมานะครับเออประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ ผมนี่ก็จะเขียนว่า Transformer Block โอ้โหเนี่ยนะครับแปลงร่างได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Block Special เกมก็คือเกมเล่นตัวต่อบล็อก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 เด็กก็ชอบมากนะครับผมนะนี่ตรงนี้นะครับเขียนว่า Shape เอ่อ Shape Fishing Shape Fishing Bit ก็คือ Shape ก็คือรูปร่างนะครับผม Fishing ก็แบบการเปลี่ยนรูปร่างไปมานะก็เป็นบล็อกเป็นบิดแบบนี้แป้งเป็นหุ่นยนต์นะครับ หน้าตาแบบนี้เองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คงเป็นชื่อเขานะครับเอ่อ Vilius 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 นะครับ Evil เอ่อ Tenkai Leader นะครับ ก็เป็นผู้นำนะ Tenkai นี่แน่นอนครับ Tenkai นี่ TENKAI KNIGHTS บอกเงี้ยนะครับเขาก็ปี้เลียนแบบมาจากหนังการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ TENKAI KNIGHTS นะครับผมนะก็เป็นการ์ตูนบิสแปลงร่างแบบนี้นะครับผมนะใครอยากจะดูหนังการ์ตูนเรื่องนี้พิมพ์ไปเลยครับ TENKAI KNIGHTS ที่แปลว่าอัศวินเทนไคนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็แปลงร่างได้นะครับมีอาวุธให้มีชิ้นใสให้ผมชอบมาก ยี่สิบ บาทคุ้มมากครับ ดูด้านหลังแพ็คนะครับ ที่ผมไปดูจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท มันก็มีแค่ หก แบบนี้นะครับผมผมมีตังค์น้อยก็ซื้อแค่ สาม แบบ หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นผู้ร้ายนี่เป็นพระเอกและนี่ก็คงจะเป็นผู้ช่วยพระเอกมั้งครับ ผมก็ไม่เคยได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับ แต่ชอบของเล่นนะครับ ผมก็เลยนำมารีวิวให้ได้ชมนะครับ ผมนี่แปลกดีนะนี่อันนี้เดี๋ยวเราแปลงเป็นรูปร่างของบิชก่อนนะครับ แล้วก็แปลงเป็น เออตัวนี้แล้วก็มาใส่เกาะนะครับมาแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้วแปลงมาใส่เกาะแบบนี้นะครับผมนี่ก็เล่นแบบเนี้ยไม่มีคู่มือไม่มีวิธีการแปลงร่างนะครับแต่ดูวิธีการแปลงแล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับพับไปพับมาดัดไปดัดมานั่นเองนะพวกบิชพวกบล็อกนะครับมันจะหลุดมันจะเป็นยังไงไม่เป็นไรนะครับเราก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับเพราะเขาทำให้เราถอดเล่นอยู่แล้วครับด้านข้างเปิดแพ็คก็เป็นแบบนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับทั้งสามแพ็คเหมือนกันหมดแตกต่างกันที่ว่าชื่อของหุ่นแล้วก็รูปของหุ่นเท่านั้นเองครับผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้หุ่นก็เป็นพระเอกชื่อว่าเอ่อ โทคุโทเตอร์ไม่ติวเตอร์กูเตอร์กูเตอร์เคนไทคูเปอร์นะกูเตอร์กูเตอร์เคนไทคูเปอร์หน้าตาโอ้โหหล่อเหลาเอาการนะครับผมมีอาวุธที่ไม่เหมือนกันนะครับรูปร่างของบิดเหมือนกันแต่ว่าสกรีนไม่เหมือนกันนะครับสกรีนก็สกรีนสวยมากครับผมนี่อันนี้ก็เป็นหุ่นแบบนี้นะครับด้านล่างด้านข้างเหมือนกันหมดครับผมด้านหลังเหมือนกันหมดครับอ่ะต่อไปมาดูตัวที่สามครับ ตัวนี้สวยที่สุดครับเพราะว่ามีสีทองแล้วก็มีชิ้นใสเยอะที่สุดเลยนะครับอันนี้มีรูปร่างของหมาป่าด้วยชื่ออะไรเอ่ยนะครับเอ่อโฟนิชเอ่อบาเวนวุชมาโฟนิกบาเวนวุชโอ้โหชื่อเขาเท่มากเลยครับโฟนิกบาเวนวุชด้านหน้ากล่องเหมือนกันนี่คงจะเป็นพระเอกอ้าอ้าปากด้วยนะครับนี่วุชหมาป่าโอเคอย่างนี้เนี่ยด้านแพ็คก็เป็นแบบนี้ครับยี่สิบบาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะแปลงร่างกันดูดีกว่านะครับผมตัดเลยนะก็เล่นไปทีละตัวนะครับของเล่นก็เป็นแบบนี้นะครับผม แกะแพ็คออกมาก็จะเป็นแบบนี้ฮะปึ๊บโอ้โหสวยมากครับนี่มีเลยอ๋อมีบิดให้อีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้คงจะเป็นแกนก้านถืออาวุธตรงนี้ก็อุดหอกหลุดไปแล้วครับผมเห็นไหมเรื่องของก๊อปสน็อกออฟอะไรเงี้ยครับหลุดจากแผงง่ายๆครับหลุดตรงนี้คล้ายๆจะเป็นขวานหรือโล่นะครับผม เดี๋ยวผมมาแกะวัดขนาดก่อนดูครับดูดิว่าตัวขนาดไหนนะครับผมเออก็อยู่ที่ประมาณสักสี่เซนนะครับผมเนี่ยสี่เซนตัวไม่ใหญ่นะครับผมความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสามเซนนะก็แค่นี้เองครับ หน้าตาก็โอ้โหใช้ได้นะครับผมสกรีนดีมากครับสกรีนสวยดีครับผม มือเขาแบบนี้นะอ่าเป็นแบบนี้เองนะครับตรงนี้ก็คงจะหมุนได้รอบนะครับผมเนี่ยฮะเป็นให้แบบบอลจอยนะครับปุ๊บปุ๊บหมุนได้รอบนะครับคางได้พับได้หดได้นะฮะเป็นแบบนี้เองนะฮะนี่หมุนได้รอบครับอ่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแปลงร่างให้เป็นบล็อกบล็อกนะบล็อกบล็อกก็คือพวกเป็นเป็นกล่องกล่องบิดบิดแบบนี้ดีกว่านะครับผมนี่นะเราก็ดูนะครับปุ๊บก็คงจะพับตรงนี้เก็บขึ้นไปส่วนหัวครับปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วก็เอาแขนลงแป๊บ อ่าลงไม่ได้มันติดติดตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับเอาตรงกลางช่วงอกนะครับขึ้นนี่ อืมแป๊บขึ้น ติดติดแน่นๆหน่อยนะครับผม อ่าพับขึ้นแล้วครับผมปึ๊บอ่าพับเข้าไป แบบนี้เองครับจบแล้วครับแล้วก็ อันนี้เราก็ดูถ้ามันมีรูแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยให้มันมีรูนะครับผมแล้วก็พับแป๊บ นะฮะนี่ไม่มีรูหมุนแป๊บพับปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็กดกดแป๊บมันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้เองครับอ่ะตอนนี้มาดูบล็อกกันครับบล็อกเขาจะอยู่ที่ประมาณสักเซนครึ่งนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณสักสามเซนนะครับเนี่ยบล็อกนะครับผมนี่สวยมากเลยครับผม แค่นี้เองครับผมแค่นี้เราก็จะได้ปุ๊บนี่เป็นกล่องแล้วครับต่อไปเราก็มาดูอาวุธของเขานะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นหัว หัวก็เล็กๆนะครับผมหัวก็อยู่ประมาณสักเซนครึ่งนะครับผม สวยมากครับสกรีนนะครับสวยมากๆเป็นผู้ร้ายนะครับด้านหลังก็มีเป็นแบบนี้หมดนะครับผม อาวุธนะครับเขาจะมีชิ้นใสให้นะครับ ชิ้นใสให้เป็นสีเออใสๆนะครับสวยมากครับผมอันนี้คงจะเป็นผ้าคลุมหรือปีกข้างหลังอันนี้เป็นแกนอาวุธ นี่ฮะอันนี้คงจะเสียบอย่างนี้ นะเราก็ต้องหาวิธีเล่นอ่ะเปรียบอย่างนี้ก็ได้เป็นหอกหนึ่งชิ้นนะครับชิ้นใสสวยมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโล่หรือหรือว่าเป็นอาวุธสักอย่างนึงนะครับผม นี่ก็เป็นบิดอีกตัวนะครับก็มีอยู่แค่นี้เองครับผมอ่ะต่อไปเราก็มาดูนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะครับผมพวกนี้ไม่มีคู่มือนะครับผมไม่มีคู่มือนะให้นะเราก็เล่นไปตามจินตนาการครับนี่อย่างนี้เมื่อเราจะเปลี่ยนอาวุธปุ๊บเราก็เปลี่ยนนะ ปุ๊บนี่ก็ได้ขวานแล้วฮะแค่นี้เองครับเห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะเป็นขวานนะครับผมแล้วอยากจะเสียบต่อไปก็เสียบไปปั๊บปุ๊บนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามีรูให้เราเสียบให้เราเล่นเราก็จะเล่นได้ไปเรื่อยนะครับพวกบิดนะครับเพราะว่าเป็นของเล่นที่สร้างเสริมจินตนาการนะครับผมนะฮะแล้วแต่ผู้เล่นนะครับอ่ะเรามาแปลงร่างคืนดีกว่าครับการแปลงร่างคืนก็เหมือนเดิมครับเอาขาออก นะครับเพราะเดี๋ยวเรามาเล่นใส่เกาะกันนะครับอ่ะอย่างเงี้ยหลุดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปใหม่นะฮะ อ่ะอันนี้ออกนะครับมีมือออกแป๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้หลุดนะครับ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ อืมอันนี้เองครับไม่ยาก นะปึ๊บหมุนได้ แค่นี้ก็จบแล้วครับผมนะฮะ เท่มากเลยนะครับอันนี้เราก็มารวมชุดเกาะแล้วกันนะครับผม นี่คงจะเสียบเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับ นะเพราะว่าเขาจะได้มีเฟลียวเสียบตรงนี้ อืมก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วครับ นี่ฮะเท่มากแล้วครับอันนี้ก็หัวก็ใส่ไปแค่นี้ครับ หัวก็คงจะหมุนได้นะครับผมนี่ก็หมุนได้ตามปกตินะครับ หัวหมุนได้นะครับซ้ายขวานะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแบบนี้เองครับอ่ะตอนนี้มาถืออาวุธนะครับผมถืออาวุธนะอาวุธก็ใส่เข้าไปครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ อืมเป็นแบบนี้แล้วฮะเฮ้ อืมนี่ก็ถืออาวุธ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้หุ่น เออ TENKAI KNIGHTS นะครับอันนี้ชื่อว่าเออ Vilius Vilius Evil ก็จัดท่าแบบนี้นะครับผม โอ้โห หลวมหลุดก็ใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเองครับนี่ อ่า Vilius Evil นะครับผมเป็นฝ่ายผู้ร้ายแน่นอนครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมได้ผู้ร้ายหนึ่งตัวแล้วครับเดี๋ยวมาเล่นพระเอกบ้างแล้วกันนะครับผมดูเรียกเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมตัดเลยครับ อ่าเป็นพระเอกก็เป็นแบบนี้นะครับผม อืมสวยสวยสวย นี่ ที่มีตรงนี้ให้สองชิ้น นะมีตรงนี้ให้หนึ่งชิ้นนะครับผม มีโล่ให้หนึ่งอันมีปืนเป็นชิ้นใสสวยครับตัวนี้เป็นเกาะเกาะหลัง มีหัวแบบนี้นะครับผมอ่ะดูหน้าตาดูสกรีนครับสวยมากครับผมนะฮะสวยจริงๆครับ ยี่สิบบาทนะฮะหัวก็สวยอันนี้เป็นหัวโล่หัวเกาะโอเค มือก็หมุนได้ครับแปลงร่างเหมือนกันครับผมไม่มีอะไรครับพับเข้าไปแบบนี้ครับพับเข้าไปแล้วก็อันนี้อันนี้นี้ขึ้นนะฮะตรงนี้ขึ้นแล้วแขนลง นี่ครับปึ๊บแค่นี้เองฮะตรงนี้ก็หมุนขาหมุนขาหน่อยนึงนะแล้วก็พับเข้าไป หมุนขาเพื่อให้มันรูรูมันตรงล็อกแบบนี้มันมีมีรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พับเข้าไป เนี่ยแบบนี้ แค่นี้เองครับเราก็จะได้บล็อกแล้วครับผมนะไอ้แปลงกลับก็ไม่มีอะไรยากเนี่ยแหละครับเด็กเขาก็เล่นกันแบบนี้ง่ายๆนะครับผมยุคนี้นะครับ เหมาะสมกับว่าทุกผู้มีเวลาน้อยๆนะครับผมก็เอาเล่นของเล่นอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วครับผมเนี่ยไม่ต้องไปเเล่นแบบซับซ้อนยุ่งยากแล้วก็มานั่งเครียดว่ากลัวเสียกลัวพังกลัวหักเพราะของมีมูลค่ามีราคานะครับผมนี่เราก็เล่นแค่นี้ก็จบครับนี่เราก็มาใส่เกราะครับผมนี่ก็คงเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับใส่เข้าไป ติดข้างหลังนะฮะ ปึ๊บ จะได้แล้วครับสวยดีครับอ่ะ อันนี้ก็เออมาใส่หัว ปึ๊บเป็นแบบนี้ หัวก็คงหมุนได้นะครับผมหมุนได้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้ต่อไปก็เป็นโล่นะครับผมจริงๆแล้วเขาจะติดโล่โล่โล่ตรงนี้ดูโหมีมีการ พิมพ์หมายเลขด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมอะอะไรนะพิมพ์หมายเลขด้วย อ่ะวันนี้ก็ติดตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บน่าจะติดได้นะครับผม อืม อ่ะตรงนี้มันไม่มีตัวล็อกนะครับผมก็ติดไม่ได้นะครับผมเนี่ยติดไม่ค่อยอยู่นะครับผมอ่ะไม่ค่อยอยู่อ่ะหลุดหลุดมานะครับ อืมเนี่ยมันเด้งขึ้นมานี่ก็ไม่ต้องติดก็อันนี้แตะไปจุ๊บนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้ก็ถือได้เป็นโล่ฮะบางทีถ้าว่าตรงไหนมาเล่นแล้วยุ่งยากซับซ้อนเราก็ตัดทอนไปบ้างฮะไม่ได้เสียหายตรงไหนฮะเพราะว่าการเล่นก็ถือว่าเล่นให้สนุกนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเหมือนเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้อ่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ อืมตอนนี้เดี๋ยวก็เอาปืนปืนนี่ก็อยู่ที่เราจะถือแล้วเป็นอาวุธตรงนี้เป็นมีดก็นี้เป็นเป็นมีดได้นะครับถือแล้วก็จะจับแบบนี้ก็ได้ นี่ครับเห็นไหมฮะ หมุนมือหน่อย นี่อย่างนี้ก็เท่แล้วครับผม นี่หล่อเท่นะครับผม อ่าตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ถือได้นะครับนี่ ถือแบบนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ เนี่ยจะถือได้หลายแบบนะครับผมเพราะก็ทำมาให้เล่นจริงๆนะครับอาวุธก็เป็นอาวุธชิ้นใสนะครับเท่ดีนะครับผม เท่ดีถือแบบไหนก็อยู่ที่เราจะถือนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า แบบนี้โอเค อ่ะก็ได้ตัวที่สองแล้วนะครับผมเสร็จนะครับอ่าต่อไปมาดูแบบที่สามอันนี้ติดไม่ได้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับอ๋อตรงนี้เรืออกลงนะครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าเรียบร้อยต่อไปตัวที่สามครับผมตัดเลยตัดเลย อืม วันนี้ สวยที่สุดมั้งครับผมเพราะว่ามันมีชิ้นใสเยอะฮะแล้วก็มีสีทองนะครับนี่อันนี้ชื่อว่าโฟนิช เอ่อบาเวนวูชโอ้โหสวยที่สุดครับตัวขนาดนี่ก็จะเท่ากันหมดนะครับผมนะตัวขนาดนะเพียงแต่ต่างต่างกันที่ว่าอาวุธแล้วก็เอ่อเกาะที่ไปมาประกอบนะครับแล้วก็ หน้าตาสกรีนนะครับผมไม่เหมือนกันครับผมเนี่ยฮะอาวุธของเขา โอ้แพ็คก็อย่างดีนะครับผมเนี่ยแล้วเราต้องคิดว่าเอ้ยเนี่ยยี่สิบบาทโอ้โหได้ขนาดนี้นะครับสุดยอดมากอ่าตอนนี้ตัวนี้นะครับก็มาเลยนะครับปึ๊บ เหมือนกันครับแปลงร่างก็เหมือนกันหมดปึ๊บพับอย่างนี้นะครับแต่นี้ไม่ไม่ต้องแปลงนะครับด้านหลังก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกันทุกตัวนะครับผม อ่ะนี่เรามาใส่เกาะเล่นดีกว่านะครับผม เริ่มที่อันนี้แล้วกันนะครับแปะเข้าไปก่อน ด้านหลังเกาะก็เป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บติดเข้าไป อืมแค่นี้เองครับสวยเท่ดีครับเหมือนปีกแมลงทับเลยครับผมตรงนี้เหรอครับอันนี้ที่ติดอาวุธโอ้ตรงนี้มีรูให้เยอะเลยครับติดตรงไหนก็ได้ครับผมสบายมากเลยเนี่ยอันนี้อันนี้สวยดีกว่าครับไอ้ที่ถือโล่นะแล้วก็นี่ก็เสียบเข้าไปเห็นไหมฮะ นี่ง่ายกว่าดีกว่าสวยกว่าเยอะเลยครับนี่จะได้ถือโล่ได้ง่ายๆนะครับนะฮะปึ๊บ เนี่ยฮะสวยมากเลยครับเนี่ยถือโล่ได้แล้ว เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่หัว หัวเท่จริงๆนะครับผมเป็นคล้ายๆแบบหัวนก หัวนกฟินิกส์นะครับผมดูหน้าตาครับสกรีนนี่ไม่ต้องห่วงครับ นกกับหมาป่าอันนี้เป็นรูปร่างของหมาป่านะครับสวยมากๆมีดก็สวยครับถือหรือถือดาบปึ๊บ หน้าได้แล้วครับผมแค่นี้เองครับ โอ้ตัวนี้สวยที่สุดนะครับเนี่ยฮะการเล่นเราก็มาเปรียบเทียบว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีสวยไม่สวยนะครับผมสวยจริงๆครับตัวนี้นะยี่สิบบาทเหมือนกันฮะแต่ว่าความสวยงามก็แตกต่างกันไปเท่มากเลยนะฮะ อ่า ตัวเล็กๆแต่ว่าเล่นง่ายๆนะครับ สำหรับผู้ที่ว่ามีเวลาน้อยๆเอามาดัดแปลงเล่นมาติดเล่นโอ้โหนี่เขาจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเอออาวุธเขาก็หนัก ปีกเขาก็หนัก ยืนยากนิดนึง ยืนแบบนี้แล้วกันโอเคสวยเท่แล้วครับผม มีตรงนี้เสือเศษหนึ่งอันติดไม่ได้นะครับ อืมแค่นี้เองนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็ธรรมดานะครับผมยี่สิบบาทนะครับไปหาซื้อได้ครับตามร้านขายของเล่นตามหน้าโรงเรียนตามตลาดนะครับผมเป็นบิดซึ่งมีขายในยุคปัจจุบันนะครับผมนะก็คงบอกกันแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะหาซื้อไม่ได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกเล่นนะครับก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับเราก็เอามาเล่นแบบนั้นนะครับผม ให้ดูของแปลกๆครับอันนี้ก็คือการเป็นแนวทางในการเล่นในการสะสมของเล่นนะครับผมว่าควรจะหาของในยุคปัจจุบันนะครับผมเก็บสะสมไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่าเดี๋ยวก็มีคุณค่านะครับผมนะฮะแล้วก็เล่นแบบนี้ครับ เจอหุ่นอะไรแปลกๆก็ก็ซื้อเอามาเล่นแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าว่าเป็นของก๊อปหรือ knock off นี่ก็จะต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับผมเพราะเขาก็มีหลวมมีหักมีหลุดเป็นธรรมดาของของเขานะครับผมเนี่ยจะให้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับใจเย็นๆค่อยๆแก้ไขนะครับถือว่าเป็นการฝึก การเล่นฮะให้เรามีใจเย็นๆแค่นั้นเองฮะรู้จักการแก้ปัญหานะฮะ ก็ค่อยทำไปนะครับอย่างเงี้ยผมก็เจอประจำนะครับเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดนะแต่ก็ธรรมดาครับผมก็ชินแล้วฮะเล่นไปเรื่อยๆใจเย็นๆแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวก็ดีเองครับผมนี่ เรียบร้อยครับผม หลุดอีกแล้วเห็นไหมหลุดอยู่เรื่อยตรงนี้ไม่ไม่ค่อยแน่นนะครับบิดตรงนี้เสียอยู่เรื่อยนะครับผม ไม่เป็นไรครับอ่าแล้วครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาหุ่นแปลกๆมารีวิวเช่นเคยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเออกรุณากดติดตามไว้นะครับผม สวยดีครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ